ศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษ นายแพทย์บรรณกิจโลจนาภิวัฒน์คณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นประธานพิธีพร้อมด้วยรองศาสตราจารย์แพทย์หญิง ประภาพรสุประเสริฐรองคณบดีคณะแพทยศาสตร์ มช คณะผู้บริหารหัวหน้าภาควิชา และคณาจารย์ในพิธี สักการะพระบรมรูปสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกภาคการศึกษา 1/2567 ให้แก่นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 1 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่มีคุณูปการอย่างใหญ่หลวงต่อวงการแพทย์ไทย จัดโดยฝ่ายผู้แทนชั้นปีสโมสร นักศึกษาคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ประจำปีการศึกษา 2567 ในวันที่ 26 มิถุนายน 2567 ณ ห้องประชุมชั้น 2 อาคารเรียน รวมคณะแพทยศาสตร์ มช ภาพข่าว กลุ่มงานสื่อสารองค์กรงานประชาสัมพันธ์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัย เชียงใหม่ สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน